สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภทุกทุกท่าน ในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมิถุนายน ชาวราศีพฤษภนี่ก็เป็นชาวธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปวัวนะคะ บุคลิกทั่วๆไปก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในอารมณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่น เมื่อตั้งใจจะทำสิ่งไหนแล้วก็จะทำจนประสบความสำเร็จ ไม่ล้มเลิกความตั้งใจอะไรง่ายๆนะคะเรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะ ในเดือนนี้ก็ไพ่ตัวตนนะคะ ก็จับได้ไพ่ อัศวินถือคทานะคะ อัศวินถือถือคทานี่ก็เป็นลักษณะของ คนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ เพราะว่าความเอกคทานี่ก็หมายถึงหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะ เป็นเอ่อเป็นรูปอัศวินขี่ม้ามานะคะ ม้านี่ก็ยืนนะคะ ก็คือจะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่ทำมานะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไพ่ The Star กลับหัวนะคะ Star ก็เป็นเรื่องของความยินดีนะคะ ลักษณะของการที่ มีเรื่องอะไรที่จำเป็นจะต้องเลือกนะคะ หรือว่าจะต้องทำอะไรหลายอย่างนะในเวลาเดียวกันนะคะ ไพ่ The Star นี่ก็เป็นไพ่กลับหัวนะคะ เดือนนี้ก็สำหรับตัวท่านเองก็ ก็อย่าใจร้อนนะคะ สิ่งที่ความสำเร็จที่จะมาถึงเนี่ยมันอาจจะช้าไปหน่อยนะคะ ก็ต้องวางใจให้เป็นกลางนะคะ ลักษณะ ไพ่ไพ่ The Star นี่เขาก็จะเน้นถึงว่าเรา เป็นลักษณะถึงว่าการเอ่อ วางใจนะคะ หรือว่าการปล่อยวางในบางเรื่องบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่กำลังทำไปนะคะ โอเคนะสิ่งที่เราตั้งใจมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แม้ว่าอาจจะ timing หรือเวลาอาจจะไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่นะคะ ไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุปในเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ก็เป็นจริงๆก็ ตัวไพ่ของเขาคือแบบว่าการปล่อยโอกาสให้ผ่านไปนะคะ แต่มันไม่ใช่มันเป็นไพ่ตั้งมันเป็นไพ่กลับหัวลักษณะก็คือว่าโอเคโอกาสที่จะได้มาถึงมันจะ ช้าไปหน่อย หรือว่าไม่ไม่ได้อยู่เวลาอยู่ในเวลาที่เราต้องการ แต่ท่านก็สามารถที่จะคว้าไว้ได้นะคะ ข้างๆไพ่สรุปมันจะเป็น Queen of Swords นะคะ ก็เป็นราชินีถือดาบกลับหัวนะคะ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้หญิง หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับ ญาติผู้ใหญ่หรือว่าตัวท่านเองนะคะ ดาบนี่ก็คือเป็นพวกอุปสรรคปัญหาที่ จะมาให้เราเนี่ยฝ่าฟันหรือแก้ไขต่อไปนะคะ คือไพ่ดาบก็เป็นไพ่ปัญหานะคะ ส่วนไพ่เอ ไพ่ไอ คทานี่ก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับ หน้าที่การงานนะคะ ในเดือนนี้นะทายตัวตนไปเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ผลสรุปก็โอเค โอกาสก็จะสามารถคว้าไว้ได้ ก็จะถึงแม้ว่าจะช้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็มีไพ่สามถ้วยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ดีนะคะ เพราะว่าสามถ้วยก็หมายถึงการเฉลิมฉลองการประสบความสำเร็จ ความยินดีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็มีไพ่เกี่ยวกับทางด้านการงานอีก มีไพ่ที่น่ายินดีอันก็คือไพ่ The World นะคะ The World ก็ลงที่เกี่ยวกับพวกหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะคะไพ่ The World นี้เป็นไพ่แห่งความยินดีนะคะมีเรื่องยินดีเข้ามามีสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะคะ หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าเรากำลังประสบปัญหาอะไรนะคะก็จะสามารถแก้ไขไปได้นะคะไพ่นี้เป็นเหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคุ้มครองนะคะหรือบางทีก็มีคนมาช่วยเหลือเราในที่สุด หรือบางทีเราก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมานะคะมีไพ่นี่ด้วย The Hermit ก็เป็นไพ่ของลักษณะของสติปัญญานะคะ ก็ทำมีอะไรมีมีอุปสรรคอะไรเกี่ยวกับลูกน้องบุตรบริวารนะคะบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า คนที่ว่าเราต้องดูแลเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้คือเหมือนกับว่าเราแก้ปัญหาได้นะคะหรือบางทีก็ มีอะไรเข้ามาทำให้เราสามารถที่จะเคลียร์สิ่งนั้นไปได้ ก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนช่วยเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองตัวของเราเองให้ผ่านไปได้นะคะ พวกเอ่อมีไพ่แห่งความ Emperor เนี่ยค่ะเป็นไพ่จักรพรรดินะคะอาจจะ ถึงอะไรไงคือเหมือนกับว่าต้องออกแรงออกแรงหน่อยนะคะสำหรับเดือนนี้ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะก็เป็นลักษณะของ มีมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราทำนะรวมถึงหน้าที่การงานแล้วก็ความรักด้วยนะคะมากกว่าหนึ่งอย่างเป็นสองสามอย่างนะคะถ้าเป็นความรักก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่สามนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องการงานก็คือลักษณะของเราจะต้องจัดจัดการอะไรมีเรื่องให้จัดการดูวุ่นวายไปหมดเนาะมันก็ยุ่งอ่ะ หรือบางคนก็มีค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกการเรียนการศึกษานะคะหรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับเงินที่ว่าเอ่อพวกบางทีก็พวกเงินค่าคอมมิชชั่นเงินใต้โต๊ะที่เราต้องจ่ายไปนะคะหรือว่า เป็นเอ่อหรือว่าเราจะต้องไปติดต่อกับพวกสถานที่ราชการหรือองค์กรใหญ่ๆนะคะเอกชนก็ได้นะคะ ที่จะทำอาจจะทำให้เราต้องมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกเอ่อเกี่ยวกับพวกต่างประเทศนะคะพวกที่ว่าบางเกี่ยวกับงานต่างประเทศงานต่างประเทศการการศึกษาหรือว่าเกี่ยวกับพวก คือ บางคนก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพื่อจะได้แบบทำให้ตัวเองแบบว่าเออดูดีขึ้นหรือได้หน้าพูดเหมือนกับว่าเออโอเคได้หน้าหรือว่าก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางที่ว่าอืมเหมือนกับว่าเป็น เงินลับๆอ่ะ บอกใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นสิ่งที่ว่าเราจำเป็นจะต้องจ่ายไปนะคะเพื่อเพื่อที่จะได้มา หรือว่าเพื่อที่จะขจัดปัญหาออกไป ลาภะนะคะสำหรับโชคลาภนะคะคนก็อยากจะฟังเรื่องโชคลาภแล้วก็ได้ Tower กลับหัวนะคะบางคนคนที่ขายบ้านอะไรพวกนี้ก็อาจจะ ขายบ้านสำเร็จแล้วก็เออได้กำไรนะคะหรือบางคนก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะมีไพ่ Death การเดินทางด้วย ก็คือ โชคลาภนี่มันได้เป็น The Tower เนาะ คือในเดือนนี้มันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าเกี่ยวกับอะไรก็ตามเกี่ยวกับพวกการเรียนการศึกษาหรือว่าการพัฒนาหรือว่าการเดินทางนะมันจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางด้านนี้นะคะหรือพวกเกี่ยวกับพวกต่างประเทศนะคะ ส่วนโชคลาภมันก็เป็นไพ่ The Towers กลับหัวนะคะก็คือ เกี่ยวกับไงอ่ะมันไม่ได้ออกมาเป็นไพ่ที่เป็นเงินทองเข้ามานะคะแต่ว่ามันจะมีไพ่สามถ้วยซึ่งเกี่ยวกับเรื่องแสดงความยินดีอะไรเงี้ยเกี่ยว ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโอกาสนะคะสำหรับคนที่ขายบ้านเกี่ยวกับพวกเอ่อการเดินทางนะคะหรือว่าเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับว่าย้ายที่ทำงานนี่ก็อาจจะได้โชคทางด้านนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะเสริมดวงให้โชคเร่งโชคลาภของเราอะไรพวกนี้นะคะก็ปรับปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยในบ้านหน่อยนะคะหรือสถานที่ทำงานนะคะ เพราะว่ามีไพ่ไอ้ Tower กลับหัวก็เป็นลักษณะของการแบบ เกี่ยวกับพวกการจัดเตรียมหรือว่าการค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามๆพวกออฟฟิศที่ทำงานอะไรเนี่ยนะมาอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนี่ถ้าเกิดว่าเราจัดโต๊ะหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดูสดชื่นขึ้นนะคะจัดบ้านให้มันรับพลังงานดีๆนะก็มีส่วนที่จะโชคลาภเข้ามานะคะเพราะว่า เป็นไพ่ Tower กลับหัวเนาะ แล้วก็มีไพ่ Judgment นะคะไพ่ Judgment ก็อาจจะได้รับฟังข่าวอะไร ที่ว่าเรากำลังรออยู่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับไพ่ Death นะคะ ก็จะมีการเดินทางโยกย้ายนะคะแล้วก็อาจฟังข่าวก็อาจจะเป็นข่าวที่เราไม่ค่อยอยากจะ ไม่ไม่ค่อยอยากจะฟังเท่าไหร่อะนะสำหรับบางคนนะมันเป็นไพ่กลับหัวนี่มาบางคนก็อาจจะ เป็นข่าวที่ว่าเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันก็ไม่เชิงกับเป็นข่าวร้ายหรอก เหมือนกับว่าเป็นข่าวที่ว่าเออถ้าเราคิดอีกด้านหนึ่งก็คือได้ดีกว่าไม่ได้นะคะ ถึงว่าถึงแม้ว่าสิ่งที่เราตั้งใจเราจะหวังอีกอย่างหนึ่งแต่เราก็อาจจะได้อีกอย่างหนึ่งนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ๆด้วยนะไพ่ไอ้ Judgment เนี่ย สำหรับบางคนที่เออเขาให้ระวังเกี่ยวกับมันมีไพ่ไอ้ราหูดีวิลกับหัวก็มาด้วยก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง การใช้อารมณ์หรือว่าการ ความไม่รอบคอบหรือเหมือนกับว่าอาจจะ เห็นผิดเป็นถูกประมาณนั้นนะนะสำหรับบางคนที่ มีโอกาสที่จะ มีเพื่อนมีอะไรแนะนำให้ทำในสิ่งที่ว่าเออไม่ถูกต้องเท่าไหร่อ่ะอาจจะผิดผิด เพี้ยนเพี้ยนไปบ้างอะไรอย่างนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะคะหรือให้ระวังตัวเราเองว่าอย่าทำให้มันเกิดอันตรายกับตัวเรานะคะ บางทีมันก็เป็นช่วงโมเมนต์หนึ่งที่ว่าเราอาจจะเห็น สิ่งที่เห็นโอกาสที่จะจะจะได้เงิน แต่ก็ลืมคิดถึงผลเสียที่จะตามมาด้วยแต่สำหรับบางคนที่ราหูนี่มันหมายถึงคนที่มีความมีความฉลาดมีไหวพริบอะไรพวกนี้ไองานพวกเสี่ยงๆบางอย่างหรือว่างานบันเทิงนะคะงานที่ต้องแบบ ใช้ความแข่งขันหรือใช้เชิงไหวพริบอะไรพวกหุ้นพวกอะไรเนี้ยก็จะได้ผลดีนะ พวกเอเก็งกำไรนะคะแต่ว่าก็ระวังเกี่ยวกับความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะมีไพ่เกี่ยวกับความรักหลายใบเหมือนกันนะคะประมาณว่า เราเป็นคนที่เอ่ออาจจะถูกเนื้อเออไม่ใช่ถูกตาต้องใจกับคนหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคนมาชอบเราอะไรพวกนี้นะก็ ที่สำคัญก็คือให้ระวังว่าเออเราไม่ใช่บุคคลที่สามหรือว่าคนที่เราชอบมีเจ้าของแล้วอันดับหนึ่งนะคะ แต่สำหรับบางคนที่เจอคนถูกใจก็มีโอกาสที่จะได้ สมหวังในความรักนะคะ บางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกงานเอ่องานงานมงคลนิดๆหน่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับงานขึ้นบ้านใหม่งานเกี่ยวกับงานแต่งงานหรือว่างานอะไรที่ว่าเราจะต้องไปร่วมแสดงความยินดีก็เดือนนี้ก็มีโอกาสนะคะ สำหรับก็มีการเกี่ยวกับการโยกย้ายด้วยนะการย้ายสำหรับความรักบางคนนี่ก็อาจจะต้อง ไม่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 ได้อยู่ด้วยกันนะคะเป็นไพ่เดทเนี่ยนะคะหรือบางคนก็อาจจะต้องไปทำงานต่างจังหวัด ก็คือไม่ได้มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นการเดินทางไกลหน่อยหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศนะคะสำหรับความรักบางคนก็อาจจะแยกกันอยู่ระยะหนึ่งนะคะ บางคนก็แยกกันอยู่แบบถาวรนะมีไพ่เดทก็คือแบบบางทีก็แยกแยกกันอยู่ไปเลยและมีไพ่ The Star ก็คือการที่ไม่ได้อยู่กับคนรักนะคะสำหรับบางคน คือเหมือนกับว่าแยกห้องกันอยู่อ่ะ มีไพ่ Hermit ออกมานะมีไพ่ Hermit ก็แล้วก็ บางคนก็อาจจะได้ไปในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ Hermit นี่หมายถึงการการปลีกวิเวกเลยนะ Hermit นี่หมายถึงการปลีกวิเวกการเข้าไปใน การเข้าไป ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีไพ่ Hierophant พระสังฆราชนี่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ เข้าไปไหว้พระหรือว่าเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบเป็นพวกเทพหรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ก็ไปขอพรได้นะคะก็เป็นเป็นลักษณะเป็นเทพเป็นพระโพธิสัตว์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเรา เอ่อนับถืออยู่ แล้วก็สามารถที่จะไปกราบไหว้ขอพรได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังลักษณะของการลุ่มหลงมัวเมาหรือว่าการอาจจะถูกคนเข้ามา เข้ามาหลอกลวงเราด้วยนะคะ รวมถึงลักษณะของการที่เราอาจจะไปหลอกลวงคนใดคนหนึ่งอะเนาะ ก็ระวังว่าเกี่ยวกับพวกกฎหมาย บางคนก็มีคนที่แบบว่าคิดจะทำงานอะไรใหม่ๆนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ แต่ก็ต้องต้องใช้เส้นทางที่มันซิกแซกหน่อยใช้ความใช้ความฉลาดอะไรอย่างเงี้ยของเรา เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้โชคลาภจากไอ้พวกบ้านที่ดินหรือว่าการเดินทางนี่ก็ ก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็มีเทวดาคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะทำยังไงก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยช่วยเหลือเรานะคะ ก็น่าจะจบแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ มีความสุขมากๆในเดือนนี้นะคะ มีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ในช่องของคุณมีองค์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด ติดตามช่องคุณมีองค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ